หน้าดูเซ
วันนี้ทำไมเรียนอายองเซโย
วันนี้นะเนี่ย 안녕하세 요 สวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ เจอกันอีกแล้วนะทุกคนกับช่อง
ทีมเดียวหวัง
โอเค เจอกันอีกแล้ววันนี้วันที่ 9 มิถุนายนอ่าวันนี้เราจะมา react กับวง
TWICE
เย้ ซึ่งเพลงใหม่เขาออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อ่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของซัมเมอร์หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ซัมเมอร์ที่เกาหลี
อ่าซัมเมอร์ที่เกาหลีเราก็คือเราได้ดู teaser มาบ้างแล้วแหละ แต่คืออ่า MV เนี่ยเพิ่งออกมาตอน4โมงเย็นแล้วทีนี้เราก็มา react เลยเราก็แบบว่าจะมี react ให้ดูเลยเนาะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไป react นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ที่จะมาวันนี้ 2 คน โอเค ได้แก่น้องดีฟและน้องแยม เย้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอ่ะ มีใครจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับเพลงนี้ไหมแบบว่าคอนเซปต์หมายถึงว่าเออ
คนนี้เลย คนนี้แหละครับ คนนี้เป็นวัน
คนนี้เป็นหวานคนนี้เป็นหวาน อ่า
เอาก็วันด้วยกันไม่ใช่เหรอสอง
เออ โอเค อ่ะ
โอเคครับ ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงออกมาในช่วงซัมเมอร์นะ มีทั้งหมดในอัลบั้มจะมีทั้งหมด 7 เพลง แต่ว่าถ้าปล่อยในอ่าพวกแอปพลิเคชันต่างๆอาจจะมีแค่
อ่า
6 เพลง แล้วก็ในนั้น member จะแต่งร่วมกันแต่งเลย แล้วก็เพลง title ของ TWICE มารอบนี้ก็คือเพลง AlcoholFree นั่นเอง เป็นเพลงแบบเมารัก
อืมเมารัก
ข้างรักข้างรัก
ตอนแรกตอนแรกที่ไม่ได้อ่านอ่านว่า AlcoholFree อันนี้อ่านว่าอะไร
อะโวคาโด
อะโวคาโด อันนี้อ่านว่าอโลฮาคืออ่านแบบครั้งแรกไง เข้าใจเข้าใจ feel ไหมทุกคนคือแบบว่าเราแบบ
ใช่
เออพอมาดูชื่อเพลง อ๋อ AlcoholFree เออเนาะโอเค
AlcoholFree
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าเนาะเย้ไปเลยอ่ะ
เต้น
สวยมากยัง
ยัง โอ
อู้
้
โมโม
ว้า
ว้าว
ว
ท่าเต้น
ฮอเวอร์
วิฉากสวยจัง
เออ
ใช่ โอ้โหฉากสวย
โอ๊ยอุ้ยตกใจ
นึกว่าจะแตก
ตกใจ โอ้ยมีนาสวยมาก อุ้ยเอ้ยใช่เหรอโอ้โอ้สวย
อุ้ยใครอ่ะโอ้ เฮีย
พยายามสวยมาก
อุ้ยอุ้ยท่าท่าเต้นเลิศเมื่อกี้อะไรอ่ะจีโยสวย
จีโย
โอ้
เชียร์บายเชียร์บายโอ้ยจังยอน
โอ้ จังยาน
อุ้ยใส่
โมโม
เลิศ เออ
เออตูดมาตูดมา
ท่าเต้น
โอ
เออ้
เออ นี่ตัวมาในแค่ต็อปมีเลย
โอ้ท่านี้ท่านี้เลิศ
อู้จูพี่ร้องร้องฮุก
อุ้ยสวยมาก
อุ้ยสวยมาก
มันเป็นขาวมาก
อุ้ย
โอ้
โอ้โห
อุ้ยซาร่าสวยมาก
อุ้ยเหมือนฉากมวยเลยอ่ะ
ใช่ไหมเลย
อุ้ยฉากนี้สวยมาก
อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สวย
ชุดนี้สวยมากเลย
โอ้ยสวยสวย อุ้ยชอบไฮไลท์ของ
สวยจัง
โมโม
โมโมดีมากเลยอ่ะ
โอ้เลิศเลิศเลิศ
เออเมนแนน
โอ้โอ้ลีจีเลิศมากเลยอ่ะ
อ๋อไดยอน
เอ้ยน่ารักน่ารักค่ะน่ารักอ่ะ
ท่าน่ารักอ่ะ อือหือเพลง
อ่า
โอ้ยเพลงน่ารักจัง
อืม
โอ้ยเหมือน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 ดื่ม
เฮ้ยดนตรีคุ้น
ดื่มอันนี้เข้าไป อืม
ๆสวย
นี่ไงรอย
อืมน่ารัก
สวยอ่ะ
นี่รอย
เออนี่ไงรอยใน
ลอยแล้ว
teaser ไง
โอ้
โอ้
สวยมาก
อุ้ย
ออกแบบสาวละตินเลยเนาะเนี่ยไว้ผมทรงนี้โมโมโอ้โอ้ดีนะโอ้ยสวยมาก
ว้าวว้าว
อุ้ยชอบท่าเต้นอันแรกเนี่ยอันเนี้ยเนี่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 ย
อุ้ยซานาสวยมาก
น่ารักสวยมาก
อ้าว
อุ๊ยตายแล้วอุ๊ยทำไมหลีจีแบบใส่สั้นจัง
โอ้
love มาก
สวยอะ
ว้
อ่
เลิศอ่
าว
าโอ้ยมีส่งกันด้วยเมื่อกี้โอ้โห
า
ฮยองสลังฮยอง
โอ้ยสวยขึ้นทุก
อุ้ย
แฮ
คนเลย
แซ่บมาก
ยองสวยอ่ะ
สีผมนี้นะเข้ากับนางมากเลยอ่ะ
เลิศมาก
ตั้งแต่แฟนซียูแล้วอะ
เออ
ฉากสวยอ่ะ
แถวตรงไหนของเปตูวะ โรงแรมแน่เลย
โอ้ยสวยจัง
ว้าว
อ๋อเหมือนเช็คเช็คอ่า
อ่า
เล
นั่นแหละ
อโอเคจบไปแล้วกับ AlcoholFree นั่นเองเนาะโอเคไลฟ์มายังอ่ะ
ไลฟ์ไลฟ์น่าจะมาวันพรุ่งนี้
ไลฟ์ เออไลฟ์จะมาพรุ่งนี้ก็อยากดูไลฟ์แล้วอ่ะเพราะเห็นท่าเต้นแล้วแบบโอเคมากอะไรอย่างเงี้ยคือคือตอนแรกเนาะที่เราที่เราแบบว่าก่อนที่เราจะมาดูเพลงนี้เนาะมันก็มีหลายเทรนอะไรอย่างงี้เขาแบบ
ใช่ อยากดูท่าเต้นแล้ว
อืมสาม
อ่าสาบเราสาบอ่ะเอาเก็บไว้ก่อนนะว่าสาบคืออะไรเนาะก็คือสำหรับเราเราเราถามว่าเราคาดหวังอะไรมากมายไหมกับสำหรับเพลงนี้ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้คาดหวังมาก เพราะว่าก็อยากเห็นอะไรที่แตกต่างจาก TWICE ที่เคยเป็นเหมือนกัน เพราะว่าด้วยด้วยความด้วยความที่เพลงเนี้ยมันออกเป็น summer อยู่แล้วแล้วเราก็เราเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาหรือปึ้งปังมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากเราอยากดูที่มันแบบแบบแตกต่าง
ใช่
อื ใช่
จากที่เคยเห็นเนาะอ่ะทุกคนว่ายังไงบ้างอ่ะพี่โอ๊คก่อนอ่ะ
อ่าในความรู้สึกแรกที่ที่ที่ดูอ่ะอย่างแรกต้องชมก่อนว่า MV สวยมาก
เออ
MV อ่ะคือสวยกันแบบจริงๆอ่ะชอบฉากชอบฉากหนึ่งที่มันเป็นฉากของโมโมะกับอ่าจีฮโยไอฉากแพนกล้องอ่ะแล้วมันมีคนเต้นอยู่อ่ะเออ
อืม อ่า อ่า
อันนั้นอ่ะสวยสวยมาก
เออ
แล้วก็เพลงก็ตอนแรกก็คาดหวังคาดหวังไว้ว่าแบบแต่ตอนแรกคิดไว้ว่ามันอาจจะเหมือนแบบ Dance Night Away อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ไม่เพราะเพลงมัน summer เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าอาจจะสนุกแบบวันนี้เนาะ
ใช่แต่ว่าฟังดูมันก็เป็นอีก mood หนึ่งมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งอีกแบบหนึ่งไปเลยซึ่งก็เพราะใช่
อืมอ่าน้องดีฟ
ก็สำหรับดิฟดิฟชอบ
อืม
ชอบมันมันแตกต่างจาก Dance Night Away คือคือดู teaser เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบมันแตกต่างแน่นอนอะเพราะ beat มันมาเบาๆ
อืม
ง่ายๆ มันเหมือนที่จองยอนให้สัมภาษณ์เลยที่บอกว่า
อ่า
บอกว่าฟังครั้งแรกอะอาจจะแบบยังยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่
พอฟังต่อๆไปแล้วมันอาจจะติดเอง แล้วมันเหมาะ feel อยู่แบบชายหาดอะแบบ
อ่า
อาบนวลอาบแดดชิลๆเออแชมเปญแชมเปญอะไรประมาณนี้ใช่ส่วนตัวดิฟดิฟไม่ได้คาดหวังเพลงอยู่แล้ว
แชมเปญนิดนึงเออ
เพราะว่ารู้สึกว่า
อ่า
TWICE เขาต้องการเติบโต เขาต้องการแสดงไปหลากหลายทาง
อืม
เพราะมันวงมันโตอ่ะ คนมันโต
ใช่วงวงมันโตขึ้นมาก
มัน มันก็แบบเบลเบลก็ยังอาจจะแบบอย่างป้านาอย่างเงี้ยก็จะ
ปนายัง
จะอันนี้แล้วอ่ะ
ปนาเลยเหรอโอเค
เออจะอันนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังแต่คาดหวังกับตัว
อ่า
member ที่จะได้แสดงแสดงศักยภาพหลาย
อ่า
ๆ อย่าง อย่างแชงยอนอย่างเงี้ย
อืม
ตอน I Can Stop Me ได้ออกมาบ่นไม่เหมือนแรปเลย
อืม ไม่เหมือนแล้ว
มันแค่แบบวิสกี้วิสกี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าอันนี้คือแบบเออได้แรปอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นว่าเออนาดาฮยอนกับแชยอนได้แรปแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก
เออ เต็มเต็มแล้ว
ใช
ดีแล้วก็
่
MV ภาพสวยจริง ๆ แบบยอม
เนาะอืมอ่ะน้องแยมอย่างไรน้องแยม
ก็แต่ก่อนก็ไม่ได้ดู TWICE เพราะว่าไม่ค่อยได้ตามเขาอยู่แล้วมาดูเพราะว่าพี่โอพาดูก็ได้ มาดูเพราะว่า
ก็ก็ต้องจะชวนเข้าด้อมไงจะชวนเข้าด้อมเออ
เออ เพราะว่าพี่โอก็เปิดอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเพราะว่า ก็เลยก็เลยได้ดูมาบ้างแต่ว่า เพลงนี้ถ้าเกิดว่ายังชอบที่สุดยังชอบ
อ่า
อ่ายังชอบสนากับโมโมะชอบมากแต่ว่าชอบสีผมของชยอง
เออ
แต่ว่า
เออ
เลิศ
เพลงเออเพลงมันจะออกแบบสบายสบายฟังง่ายฟังไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยอืมดีค่ะ
นี่เขารู้ อืม อืม
ชอบเลิศ
เนาะอ่าโอเคพี่แบม
อืมสวยมาก สวยทุกคนเลยแบบว่าแบบ
เออ เออ
เอาพูดแบบง่ายๆเลยเชี่ยโคตรสวย
เออ
คือแบบแบบเป็นผู้หญิงแบบเชี่ยแบบยิ้มยิ้มตามทั้งเพลงเลยแบบ
อ่า
โดยโดยเฉพาะสนาแบบโอ้ยเอาหัวใจพี่ไปเลย
เลิศ
แล้วแบบถึงน้องซูวี่น้องแบบโตเป็นสาวขึ้นแบบสวยมากแบบแบบอ่าแบบ
อืม
MV ก็สวยสวยจริงๆแบบ รู้สึกว่าแบบมันคล้ายๆ I Can เนาะกับมอแอนมออะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แบบ
ใช่ใช่
แต่แบบเลิศกับที่อะที่แบบมันจะมีดนตรีของท่อนแรกของดาฮยอนก็เป็นเสียงตึ๊กตึ๊กอะไรสักอย่างนี่แหละแบบมัน
อืม
ของ I Can Stop Me
เพราะดีอะชอบรู้สึกแบบติดหูเดี๋ยวถ้าฟังไปเรื่อยๆอาจจะแบบติดหูมากยิ่งขึ้น
อืม
เรื่อย
จะติดไปเลย
เนาะเออแต่ดีโดยรวมดีถ้าเต้นหนูอยากเต้น
มันจะติด
แบบมัน
เราต้อง
นะ
มีแบบ
รอดูท่าเต้น
ครับท่านผู้ชม
มันมีฮออ่ะทุกคนแล้วแบบ
เออมันมีฮอนิดนึง
มีความแบบเป็นอะไรนะพี่ป้าว่าแบบละตินเหรอใช่
ไม่คือคือมันจะมีความ
ละตินเล็ก
แทงโก้
ละตินมีไทยก็เพลงด้วยแนวเพลงมันเป็น bossa เข้าใจปะ
อ่า
ใช่ใช่
bossa มันจะเป็นจังหวะแบบเรื่อยๆ แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาใส่ในท่าเต้นอะไรแบบนี้ เพราะด้วยความที่เพลงน่ะ มันไม่ได้มี beat หรือเบสที่หนักมากจนเกินไปเพราะเพลงมันจะเรื่อยๆ
อืม
มันดู
เรื่อยๆ
แต่ถ้า
มันดูไปด้วยกันไม่
ใช่มัน
แต่ถ้า
ค่อยได้
ดูไปด้วยกัน
แต่ถ้าหนักอยู่นะ
ใช่แต่ถ้าหนัก
ถ้าหนักคือคือด้วยความที่ JYP แหละเนาะ
อ่า
TWICE ก็จะเล่นภาพเยอะ แต่ก็อย่าลืมว่าเขาในการเล่นภาพของเขามันมีที่มาที่ไปกับ choreograph ของเขาอ่ะเขาคิดมาอย่างดีแล้วว่า ตรงนี้มุมนี้แถวอย่างนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดมาซับซ้อนด้วยความที่คนมันเยอะด้วยเนี่ยก็รอดูท่าเต้นเต็มๆว่าจะเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าหลังจากที่ดูท่อนฮุกหรือท่อนอะไรต่างๆอ่ะเราเราถือว่าเออ มันก็แบบเฮ้ยมันก็มีว้าวเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ท่อนขยับขยับเนี่ยน่ารักมากเลยนะ
เออ อย่างไอท่อนท่อนใครนะท่อนดาฮยอนใช่ไหมที่เป็นขยับขยับแล้วจีฮโยแบบขยับซ้ายขยับขวาอย่างเงี้ยเออน่ารักแล้วก็อีกท่อนหนึ่งที่ชอบก็อ่ะท่อนแรกก็ชอบที่โมโมแบบอ่ะฮอหมุนฮอไปตรงนู้นเออแล้วก็ท่อนฮุกเนี่ยก็โอเคนะท่อนฮุกถือว่ามันมันไม่ต้องเต้นหนักอ่ะแต่คือมันต้องเต้นให้มันดูดูสวยงามดูแบบว่าดูดูเหมือนแบบเราโชว์อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสัดส่วนของเราเราโชว์แบบ
ใช่ อืม
บอดี้
body ของเราไม่จำเป็นต้องเต้นหนักเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออเต้นยังไงให้ดูว้าวอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่จริงๆใน teaser ตอนแรกเราว่าท่อนฮุกมันมันเบา แต่พอมันมาอยู่ใน
อ่า
MV รู้สึกว่ามันไหลลื่นไปแบบ
ก็ไหลลื่นไหลลื่นจริงมันก็โอเคแต่ถามว่าดนตรีแบบหนักหรือว่า
อืม
peak อะไรอย่างงี้ก็คงไม่เหมือนเหมือน
อืม
ใช่
เหมือนทุกเพลงของ TWICE แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ต้องมันก็ต้องฟังบ่อยๆแหละเออถ้าเกิดฟังฟังแบบไม่คิดอะไรนะ
อืม
ก็ต้องฟังบ่อยๆเพลงมันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงแบบอุ้ยดุดุหรือว่าเต้นมันๆเหมือนแบบเออ
ฟังแวบแรกแล้วแบบติด
คือ
เอออะไร
คือง่าย JYP อ่ะฟังแรกๆเราจะแบบเอียงวะ
หูมันไม่ใช่อย่างนั้น
เอียงว่ะอืม
เออแต่พอฟังนานๆไปเราจะติดไปเองอย่างมาเฟีย
เหมือนมาเฟียน่ะ in the morning อ่ะ
สาวกันนัก
สาบกันนักติดบ้านกันทั่วบ้านทั่วเมืองเออเพลงนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ก็น่าจะติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนฝากไว้เนาะว่าว่าเป็นยังไงด้วยส่วนอ่า
ทุกวันนี้ ใช่เดี๋ยววัน วันที่เก้าเออวันวันที่เก้าที่วันเนี้ยก็คือจะเป็น
อ่า
MV ออกมา แต่ว่าวันที่
อืม
11 จะเป็นอัลบั้มปล่อยออกมาในพวก
อืม
อ่าไอจูนแล้วก็อะไรนะเขาเรียก Spotify ใช่
อ่าใช่
พวก Apple Music ครับผมก็ฝาก stream กันเยอะ
ก็ไปฟังน้องเยอะๆเออเพราะว่า
แต่ว่าพี่แวมมาแอบแรปชนะก่อนกินชนะก่อน
แบบเห็นเห็นใครก็ตามแบบชนะชนะไปก่อนชนะ
แต่รอบแต่รอบนี้อยากให้อ่าได้ขึ้น stage พร้อมกันหมดเลยเนาะ
ๆ แต่ว่าเขาก็ขึ้น
ไม่อยากให้
ใช่
stage พร้อมกันแต่ว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อืม
มันจะมี มันจะมีแค่ในรายการอะไรสักอย่างเนี้ยที่ว่าไม่มีจองยอน แต่ว่าในเดอะอะไรนะ
อืม
อะไรสักอย่างนั่นแหละเออ
เดลลี่
ก็ขึ้นเก้าคนใช่
อืมอยากให้ขึ้น
เราต้องรอดูพรุ่งนี้
เพราะว่าเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเอออยากให้ขึ้นพร้อมกันเพราะว่าคือ TWICE อ่ะพอมันขาดคนใดคนหนึ่งมันแบบมันก็ยังไม่สมบูรณ์ที่สุด
อืม
ใช่
อ่ะ
มันต้องมีเก้า
มันต้องมีเก้า
เออมันต้องมีเก้าเออต่อต่อให้ต่อให้แบบว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเก้าคนแต่
มันต้องมีเก้า
stage มันเป็นแปดคนมันก็เหมือนขาดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เออแต่จริงๆอะชอบลีจีมาก คือลีจีเลิ
ไม่ใช่ชายองคือ the best
ศลีจีแบบเลิศ
ชยองคือ the เอาให้ให้เลือกให้เลือกสามคนใน
เต้นแรงเหมือนเดิม
อ่ะที่ชอบที่สุดอ่ะ
MV นี้อืมในสามคน
อ่ะเลือกสามคน
เอียงเหรอ เอียงชอบเหมือนเดิมซานะโมโมแล้วก็ชยอง
อ่า
เลิศซานะซานะซานะอะซานะดายอน
อืม
ลืม
ซานะ
อ่า
ลืมชื่อหรือเปล่า ลืมชื่อหรือเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเอาใหม่
ตัดนะเมื่อกี้ตัดนะ
เออเออ
ซานะดายอนจีฮโย
เออ
เออเอาไปเลย
อันนี้ชอบจีฮโยจีฮโยหนึ่งโมโมหนึ่งมีนะหนึ่งเป็นสามสามคนนี้คือในที่ MV นี้ที่ชอบ
คนนี้คือ the best เลยคือชยอง
อ่า
แล้วก็จีเฮโย แล้วก็ตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะไม่เลือกแต่ว่าน้องสวยมากจริงๆ คือจูวี่
เออ
เออจริง
สวยมาก
คือจิววี่อ่ะไม่ใช่ว่าน้องแบบไม่สอ่า outstanding นะแต่คือเรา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 รู้สึกว่าเราอ่ามันสวยอยู่แล้วแต่กับคนอื่นน่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน
มันสวยอยู่แล้วน้องสวยอยู่แล้วอ่ะ
เพลงนี้มันแบบใช่
โดดเด่นมากกว่านี้
อืม
อ่ะอย่างมีนาอย่างเงี้ยเราเราแค่รู้สึกว่ามีนาไม่เคยทำลุคแบบเนี้ยผมแบบเนี้ยเข้าใจปะเราก็เลยรู้สึกประหลาดใจนิดนึงอย่างจีฮโยเนี่ยคือแบบโอ้คือแบบ ตาเออ
Queen of Summer อยู่แล้วอะ
อ่ะ
Dance Night Away ก็เอาไปกิน
เออ
More and More ก็เอาไปกิน
ใช่โอเคอ่ะพี่โอ๊คยังไง
ผมให้ชยองแล้วก็อีกสองคนอ่ะผมให้เพราะว่าผมชอบเรื่องลายร้องก็คือนายอนกับจองยอน
อ่า อ่า เอ
อื
ใช่
ม
อแต่แบบเพลงนี้คือจองยอนคือไว้ผมยาวก็จึ้งเหมือนเดิมไว้ผมทรงไหนก็รอดไปหมดก็เขาสวยจริง
แต่ว่าไปตัดแล้วไปตัด
แต่ก็ตัดแล้วตัด
แล้วก็
แล้วเหมือนเหมือนเหมือนน็อกน็อกของแชยองอะใน
แล้ว
MV ผมผมยาวน่ารักสวยมาก
ไว้ผมยาว
แต่พอขึ้น stage
อืม
ตัด
สั้น น้อง
โอเคก็ยังไงก็ฝากกันด้วยกับเพลงนี้เนาะ AlcoholFree นะ จะพูดอโลฮาแล้วเมื่อกี้ AlcoholFree แล้วทุกคนฝากด้วยสนับสนุน TWICE เยอะๆ แล้วก็อยากให้เพลงนี้อ่าเหมือนแบบอยากให้ทุกคนเปิดใจเนาะอ่าใช่มันอาจจะเป็นแนวใหม่ที่
เปิดใจ
เราไม่ค่อยได้ฟังอืม
เอียงว่าแต
มันไม่
เราไม่ค่อยได้ฟัง
่ ต้องลองฟัง เพราะเราคิดว่าอ่าเพลงเนี้ยที่ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะแบบเขาคงตั้งใจทำทุกฝ่ายอะ
ใช่
เออแม้กระทั่งแบบคนแต่งเอยนักสอ่าศิลปินเอยอย่างเงี้ยเออคนออกแบบท่าเต้น MV เขาก็คือตั้งใจกันหมดเออแล้วก็อยากให้ฝากเพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทุกคนเนาะแล้วก็สนับสนุนน้องต่อไปเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปก่อนก็อย่าลืมดู
คนสร้าง MV อะไรเงี้ยอืม
มันมี
อะไรนะ
มันมี
โอเค ก็อย่าลืมสนับสนุน
คำซ้ำไม่ได้
อ่า TWICE ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอ่าติดตามช่องเราด้วย กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยให้กับช่องเรา ทีมเดียร์Wang เนาะ แล้วก็อ่าครั้งหน้าครั้งต่อไปเราจะมา react เพลงอะไรเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ 감사합니다
감사합니 다 Thank you ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอาอะไรนะอะไรนะอะไรฮะดีนะ
หน้าดูเซ
ซูเซต
ว่านี่เนย
โอเค เอาไปอีกรอบหนึ่งห้าหกเจ็ดแปด
หน้าดูเซว่านี่มีเนาะ
ว่าเรา
โอเค ไปแล้วนะค่ะแล้วนะ บ๊ายบาย
โอ๊ย
โอ้